เกียรติสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้นะคะเกดก็มีแนวทางของปู่ 62 นะคะบุรีรัมย์เนาะค่ะมาฝาก FC ของเกดทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะจะได้โทรไปถามแนวทางของปู่ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่างวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์65นี้นะคะ ปู่สิให้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังนะคะ เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮา เข้าไปโทร ถามแนวทางของปู่กันเลยเนาะค่ะว่าปู่ สิย้ำให้ตัวใด เน้นให้ตัวใดนะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ว่าปู่สิย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ เด็ดให้ตัวใดไปฟังกันเลยค่ะ
51
651บ่ค่ะ
แม่น
เลขหลักสิบหลักร้อยเด้อค่ะ
มันก็หลักสิบหลักสิบหลักร้อยมันมาคุ้นไปกัน มันได้เลขสามตัวห้องไปจับเป็นหกคู่ ตอนนี้เขามาจับเป็นเลข สามตัวคือ802แล้วก็
802บ่ค่ะ
เป็นสองแล้วก็มาจับ
802ค่ะ
มันนี่ก็651
651 ค่ะ
มันคือ เอ็นคือเป็นตัวนี้
ค่ะ651เป็นตัวเน้นบ่ค่ะปู่
แม่นตัวนี้มีต้องมีความตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อีกสองตัวก็ อีกสองตัวก็มีอยู่25
25ค่ะ
แล้วก็51
51ค่ะ
แล้วก็34
34ค่ะ
แล้วก็33
33ค่ะ
นั่นนี่มีแค่สี่ตัว
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้บนแม่นบ่ค่ะปู่
มันเป็นเลขบนนะตัวนี้เป็นเลขบน
ค่ะ
บางหันมันก็ออกตรงนี้แหละออกตรงนี้ละออก
ค่ะ
03ออกตรงนี้ละ
ออกสูตรนี้แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้แต่วันนี้มันแค่เป็นที่1 2 5กับ15
เน้น25กับ51บ่ค่ะ
เน้น สองตัวเป็นตัวรอง
ค่ะ อันนี้สูตรบนแม่นบ่ค่ะปู่บ่แม่นล่างแม่นบ่ค่ะ
สูตรบน
อืมค่ะ
เป็นสูตรล่างอยู่ทั้งที่ เอาน้ำมาสูตรล่าง
ค่ะ
สูตรล่างได้
ค่ะ
83
83ค่ะ
84
84ค่ะ
56
56ค่ะ
57
57
56กับ57นี่เป็นตัวเน้นเด้อ
ค่ะ
ตัวเน้น สองตัวนี่ก็เป็นตัวร่อง
ค่ะ
อันนี้ชุดในบ่ต้องได้ลงให้ได้ชุดใน
ค่ะ
แต่ว่ามีอยู่เดี๋ยวบอลมีแค่นั้นมีสามตัว สองคู่สองอะไรสองตัวสามคู่
อืมเอามาเลยก็ได้จะให้ FC เพิ่นเลือกเอาเนาะค่ะปู่
เอาแบบว่า เอาเลขหลักมันเนาะ
ค่ะ
เลขหลักก็742
บนแม่นบ่ค่ะ
แม่น อันนี้เป็นเลขหลักมันอันนี้มีบนมีหลังเป็นเลขหลัก
742
วันนี้ก็8 5 3
เลขลักคือกันบ่ค่ะ
แม่น ที่ไล่กันลงมาเนาะต่อจาก
8
เลขเจ็ดตรงนี้
5 3ค่ะ
อันนี้จับคู่มันมาซ้อนกันกับเลข ตัวนี้กัน
ค่ะ
เวลาเป็นตัวหกหามันเป็น52แบบนี้
ค่ะ
โอ้ต้นตัวนี้กับต้น34กับต้นกัน
ค่ะ
เราไม่เขียนก็58นะ ตัวนี้ว่าต้นผู้ใด58
58บนบ่ค่ะ
แม่น มันเป็นบนนี้ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างจะไปแค่สามตัวในจุดไหนนะ
ค่ะ58ค่ะ
บัดนี้วิ่ง แม่น วิ่งก็เป็น7กับ4นะ
วิ่ง7กับ4แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เป็นตัวตัวคือ7
มี58ตัวเดียวนี่ไหมคะปู่เพราะว่ามันก็ตรงกันเนาะ34ก็ตรงแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นมันตรงกันมันชนกันดี
34 51 25 ก็ตรงเนาะค่ะ
มันชนกัน
เพิ่มแค่ 58 เนาะค่ะปู่
แต่วันนี้ แม่น
ค่ะ
พอลูกต้นกันนอกไม่ได้หลายตัวเช่นเป็น7 5 8ก็พอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันชนกัน
ค่ะ
สองสูตรมันชนกันมันมีสามสูตรเนี่ยตัวเอาแค่สองสูตร
ค่ะ
สูตรตัวล่างก็สูตรบน
ค่ะ
ก็สูตรนี้มันก็เป็นสูตรตั้งสูตรร้องกันลงมา
ค่ะสรุปว่านะคะสรุป
จับแค่
ตัวเลขของปู่นะคะก็มี นะคะ เลขหลักของปู่7มี7มี4มี2มี8มี5มี3นะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็
แม่น
เลขวิ่งของปู่นี่ให้7กับ4แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ แล้วก็เลข3โตวมี802 651เน้นที่651เนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะ แล้วก็25 51 34 33เนาะค่ะ เลขบนเนาะค่ะ แล้วก็มาเพิ่มอีก58คู่หนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะ แล้วก็เลขล่างนะคะ มี83 84 56 57นะคะ ตัวเด่นก็คือ56กับ57เนาะค่ะปู่
แม่น
ค่ะเนี่ยค่ะ แนวทางของปู่เนาะค่ะ
สามนี่นะ
ค่ะ84 83ก็ส้นกันนะคะ แล้วก็51นี่
ไอ้ชน
51นี่ดังเลยค่ะ
เนี่ย
ดังดังอยู่บ้านเลยนี่51 57 58 5 57 56เนี่ยค่ะ
นั่นดิ
ค่ะ ให้ FC เพิ่นไปพิจารณาเนาะค่ะ
แต่ก็ดูมกหนังเนาะเรียกชนกันเนาะคนมันชนกันเนาะ
ค่ะ
ไอ้ที่อยากต้องเอาเนาะ
ยังก็ครับปู่
ไอ้พี่เรียกว่าเอามักตัวใดมักตัวใดตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ ให้ FC เพิ่นเลือกเอาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นมักตัวใดเนาะค่ะ
แม่นเด็กมาหลายตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางของปู่62ปู่บุรีรัมย์เนาะค่ะงวดวันที่ 17 กุมภา65นะคะ เลขหลักปู่นะคะ ปู่ไหมานะคะ มี7มี4มี2มี8มี5มี3นะคะ ปู่จับคู่ให้เนี่ยค่ะ 802 651 25 51 34 33นะคะ แล้วก็มาเพิ่ม1ตัวนะคะ คือ58นะคะตาปู่ให้เน้นนะคะ25กับ51นะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งล่างนะคะ มี3กับ6นะคะ ปู่ให้ เน้นที่3นะคะ6เป็นตัวรองนะคะ ปูไข่มานะคะ มี83 84 56 57นะคะ มี56 57นี่เป็นตัวเน้นของปู่นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยนะคะ แนวทางของปู่นะคะ ทุกตัวเลขนะคะ ที่เกียรติเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ให้ FC ไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะเพราะวันก็มีเขาบางรุดบางนะคะค่ะ แนวทางนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีแค่ตัวเลขมาฝากนะคะเนาะกับพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ